ขอเชิญผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย มาศึกษาพระเครื่องวัตถุโบราณที่เป็นมรดกอันล้ำค่าของชาวพุทธให้คงอยู่และสืบไป พระพุทธชินราชรุ่นอินโดจีน ปี พ.ศ. 2485 สมเด็จพระสังฆราช แพ เป็นองค์ประธาน โดยมีพระเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในยุคนั้น จำนวน 108 รูปร่วมปลุกเสก พระพุทธชินราช อินโดจีน เป็นมงคลวัตถุคู่กายที่หลายคนต้องพกติดตัวไป พระพุทธชินราชอินโดจีนได้ประกอบพิธีเททองหล่อ ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร พิษณุโลก ปี พ.ศ. 2485 คณะกรรมการพุทธสมาคม ได้กราบทูลขอพระเมตตา ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช แพ วัดสุทัศน์วราราม ในการประกอบพิธีพุทธาภิเษกที่จัดขึ้นในเวลานั้น ถือว่ายิ่งใหญ่เป็นประวัติการณ์ มีคณาจารย์เกจิชื่อดังในยุคนั้นได้มอบแผ่นพยัญชนะพร้อมทั้งเดินทางมาร่วมเมตตาอธิษฐานจิตกันอย่างมากมาย การสร้างพระพุทธชินราชรุ่นอินโดจีน ปี พ.ศ. 2485 กำหนดให้สร้างเพียงสองแบบ คือ พระบูชาและพระเครื่อง โดยได้กรมศิลปากรมาช่วยดูแลและออกแบบ พิมพ์พระเครื่องพระบูชาที่จัดสร้างในคราวนั้น จำลองแบบจากองค์พระพุทธชินราชวัดใหญ่เมืองพิษณุโลก ส่วนพระเครื่องใช้กรรมวิธีสองแบบคือ หล่อและปั๊ม โดยมีทองเหลืองเป็นหลัก สุดท้ายคัดสภาพที่สมบูรณ์เหลือ 84,000 องค์ ซึ่งให้ความหมายเท่ากับพระธรรมขันธ์นั่นเอง เสน่ห์ของพระพุทธชินราชรุ่นอินโดจีนแบบหล่อจะอยู่ที่ผิวขององค์พระและคดใต้ฐาน แต่ภายหลังได้เปลี่ยนเป็นก้นเรียบแล้วใช้วิธีตอกคดแทนจนครบ 84,000 องค์ ด้านพุทธคุณ คงกระพันชาตรี แคล้วคลาด เมตตามหานิยม ขอขอบคุณท่านผู้ชมพระเครื่องพระบูชาไทย พบกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบคุณผู้สนับสนุนน้ำ 8.5 นาโน อัลคราดริงค์ น้ำด่างโครงสร้างบริสุทธิ์ โมเลกุลขนาดเล็ก H3O2 ดื่มง่ายเพื่อสุขภาพที่ดี เทคโนโลยีจากญี่ปุ่น